แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา อ้ายคิด เข้ามา
สวัสดีครับ สำบายดีบ่ ถ้าสำบายดีขอเสียงนกหวีดแน่ <coughs> สวัสดีพี่น้อง ซึ่งอยู่หน้าเวที และพี่น้องซึ่งรับชมรับฟัง อยู่ทั้งบ้าน สิเป็นภาคอีสานภาคเหนือภาคกลาง และภาคใต้ พี่น้องที่เคารพครับ <coughs> มื้อนี้ เป็นมื้อที่181แล้วครับ พวกหมู่เฮา นะครับมาร่วมชุมนุมกันตั้งแต่วันที่31ตุลาคม 2556 ที่แรก กำนันเพิ่นบอกผมว่า อยู่ไม่นาน อย่างมากก็เดือนเดียว ไม่ถึงเดือนธันวาคมหรอกนายกไปแน่นอน นะครับไปแน่นอน เพราะนายกคนนี้ ทำความผิดไว้เยอะแยะเลย พี่น้องครับ <coughs> มันบ่เป็นคือกำนันคิด นึกว่ามันสิไปง่ายๆ จาก 30,000 มาไล่อยู่ 300,000 ก็บ่ไป จาก 300,000 กลายเป็น 300,000 ก็ยังบ่ไปอีก จาก 300,000 กลายเป็น1 ล้าน ก็ยังบ่ไป จาก1 ล้าน เป็น5 ล้าน มันก็ยังบ่ไปพี่น้องเอ้ย ถ้าอยู่ภาคอีสานนั่นเขาเอิ้นอีคุ้ยตู้ คุ้ยตู้ มันมึน มันมึนครับ มึนบอกฟังเสียงยังนะครับ แต่กี้แต่ก่อนก็บอกว่า ดิฉันไม่ไป เพราะว่ารัฐธรรมนูญ ไม่เปิดช่องให้ไป ไม่มีกฎหมายบอกว่าดิฉันจะต้องไป ต่อมา ก็บอกว่าฉันไม่ไป ฉันยอมตายคาสนามประชาธิปไตย ประชาธิปไตยหามึงอีหยางอีข้วยตู้เอ้ย คันประชาธิปไตย เขาต้องฟังเสียงประชาชน แม้นสิเป็นเสียงข้างน้อยก็ต้องฟังเสียงเขา ที่เขาเรียกร้องมั่นสมเหตุสมผลบ่ ประชาธิปไตยนั่นมันมีอำนาจอยู่สามอำนาจ อำนาจที่หนึ่งคืออำนาจบริหาร ก็คือคณะรัฐมนตรี นะครับของนางยิ่งลักษณ์นั่นแหละ อำนาจที่สอง คืออำนาจนิติบัญญัติที่เขาเอ่ยว่าสภาผู้แทน หรือสภาวุฒิสภา สองสภาร่วมกันแล้วเขาเอ่ยว่าเป็นรัฐสภานั่นแหละคืออำนาจนิติบัญญัติ ประชาธิปไตยส่วนที่สาม เป็นอำนาจที่สามก็คือ อำนาจตุลาการ ตุลาการนี่มีหน้าที่ วินิจฉัยคดี ในประเทศนี้ โดยต้องการให้ทุกคน ต้องได้รับความคุ้มครองจากกฎหมายอย่างเสมอหน้ากันเสมอภาคกัน แต่รัฐบาลนี่นางยิ่งลักษณ์นี่ ถ้าศาลตัดสินอันไหน เจ้าของบ่ได้ประโยชน์ก็ว่าบ่ได้รับความเป็นธรรมและประกาศว่าสิบ่ปฏิบัติตาม สิบ่ปฏิบัติตาม อันไหนได้ประโยชน์ เงียบบ่ปากจักคว่ำ นะบางเทื่อก็บอกกี่เราศาลให้ความเป็นธรรมก็ศาลเดียวกันนี่ล่ะพี่น้องครับ อย่างน้อย 2-3 เรื่องแล้ว เพราะศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคดีมานะครับ นางยิ่งลักษณ์ก็บอกว่าไม่ปฏิบัติตาม ให้หัวหน้าพรรค ให้ลูกพรรคให้สว ออกมาตั้งโต๊ะแถลงบอกว่าจะไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ เช่น กรณีศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องที่มาของสว มันผิดหลักการ นะครับผิดทั้งหลักการผิดทั้งวิธีการ เขายกเลิก นะครับร่างพระราชบัญญัติรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องที่มาของสวมันก็ตั้งโต๊ะแถลง บอกว่าไม่ยอมรับ ไล่ตั้งแต่ประธาน รัฐสภารองประธานรัฐสภา บอกกันเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าไม่ยอมรับ นี่พี่น้องครับ นั่นอันที่หนึ่ง อันที่สอง ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย เรื่องการเลือกตั้งเมื่อวันที่2 กุมภาพันธ์ 2557 ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเป็นการเลือกตั้งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญ คือไม่สามารถจัดการเลือกตั้งให้พร้อมกันได้ทุกแห่งทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งเมื่อวันที่2 กุมภาพันธ์ 2557 จึงเป็นโมฆะ มันกับพากันเอิ้นลูกพรรคมาตั้งโต๊ะแถลงอีก บอกว่าไม่ยอมรับคำตัดสิน คันมึงไม่ยอมรับคำตัดสิน มึงคือบ่พากันประชุมสภาสั่นพี่น้องครับ แม่นบ่พี่น้อง การเลือกตั้งมาแล้ว ถ้าบ่ยอมรับฟังคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญคือบ่พากันเปิดประชุมสภา หรือบ่ยอมรับกกต.ปฏิบัติงาน บอกว่าบ่ถือใจบ่ถือต้อง มึงกับแปลกกต.ประเทศเขมรที่สันมาเลือกตั้งให้เมือง อันแนวมึงมักนั่น มักหลายมักเขมรนั่น กับแปลกกต.เขมรที่มาเลือกตั้งให้สวมุ่นนั่นแหละครับ ที่ว่ามีการแก้ไขถ้าบ่ยอมรับกับยาสิพากันสิ้นสุดที่แต่ก็ยังมีการเลือกตั้งกันใหม่อยู่ พี่น้องครับ เมื่อรัฐบาลบ่ยอมรับอำนาจ ตุลาการ นั่นแหละครับคือกบฏครับ คือกบฏ เพราะรัฐธรรมนูญมาตรา216วรรค5เขียนไว้ชัดเจนเลยครับว่าคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ ผูกพันรัฐบาล ผูกพันสภาผู้แทน ผูกพันทุกกระทรวงและผูกพันทุกองค์กรที่เป็นหน่วยงานของรัฐ กฎหมายฉบับนี้ก็เขียนไว้ชัดเจน แล้วยังสิอ้างว่าข่อยบ่ยอมรับ ถ้าบ่ยอมรับอำนาจนี่ บ่มีทางสิบอกเป็นทางอื่นหรอกครับต้องถือว่า นี่แหละครับคือกบฏตัวจริง กบฏตัวจริงแหละครับนี่ นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ผมก็เลยบอกว่านี่แหละครับคือความหนาด้านหนามึน อยากอยู่ และเดี๋ยวนี้ก็พยายามจะหาทางเลือกตั้งให้ได้ เอิ้นกกต.มาไปบีบกกต.ว่าต้องเลือกตั้งภายใน60 วัน ต้องมีการเลือกตั้งให้ได้ บ่ฟังเสียงพวกพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งมีการเรียกร้องอยู่เวลานี้ให้ปฏิรูปก่อน ให้ปฏิรูปก่อน เจ้าก็ยอมรับอยู่แล้วว่าประเทศชาตินี่ต่อไปต้องปฏิรูป จะต้องปฏิรูป ทั้งฝ่ายเฮาก็ต้องการปฏิรูป แต่เพิ่นบอกว่าขอเลือกตั้งซะก่อนจังมาปฏิรูปของเฮาบอกว่าให้ปฏิรูปซะก่อนจังไปเลือกตั้ง จังไปเลือกตั้ง ถ้าปฏิรูปแล้ว เขาก็บ่ได้ห้ามบ่ให้คุณยิ่งลักษณ์บ่ให้พรรคเพื่อไทยมาลง กระเซินมาลงสมัครอีก ถ้าเขามักอยากได้ขั้วยตู้มาเป็นนายกก็สิได้เป็นอยู่ที่ถ้าได้เสียงหลายนั่นพี่น้องครับ พี่น้องที่เคารพครับ บอครับดันทุลังมาต้องให้มีการเลือกตั้งเพราะว่าดิฉันมาจากการเลือกตั้ง จะต้องไปจะต้องตายไปจากสนามประชาธิปไตยเท่านั้น พี่น้องครับพอเขาบอกเขาไปถาม บาทที่นี่มันใกล้มันห้อมที่นะครับเลือกตั้งกับบ่ท่านได้เลือก แต่อันหนึ่งเสร็จให้นายกผู้นี้ต้องพ้นจากตำแหน่งไว้นี้ นี่ครับ มันมีผู้ไปลองเลี่ยน คือสวผู้หนึ่งซึ่งเคยมาปราศัยบนเวทีนะครับชื่อสวไพบูลย์นิติตะวัน พี่น้องจักดีหรอกสวไพบูลย์นิติตะวันนี่ ไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ ไปบอกว่า นายกรัฐมนตรี ในขณะที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่นั้น ได้ใช้อำนาจหน้าที่ ในตำแหน่งนายกพร้อมด้วยครม.ทำการโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรี เลขาธิการสมช.หรือว่าสภาความมั่นคงแห่งชาติ ย้ายนายถวิลออกทั้งๆที่บ่มีความผิดหยังจักเม็ด เพื่อหยังบอกครับเพื่อใส่พลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาดำรงตำแหน่งเลขาธิการแทนคุณถวิลเปลี่ยนศรี ย้ายพลตำรวจเอกวิเชียรออกมาอย่างเล่าก็บ่มีความผิดคือกันเพราะต้องการอยากให้ตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตรงนั้นมันว่างลง ว่างลงเสียจังไหนบ้านี่ ถ้าว่างลง ก็จะเอาพี่เมีย ของทักษิณชินวัตรมาเป็นผู้บัญชาการแห่งชาติ พี่เมียคนนั้นก็ชื่อ พลตำรวจเอกเพลียวพลันดามาพงศ์ ท้อนั่นแหละพี่น้องครับ หาตำแหน่งให้พี่น้องเจ้าของ ไปย้ายวิเชียรออกเขาบ่มีความผิด เอาวิเชียรมาแทนตำแหน่งถวิลบ่มีความผิดย้ายถวิลออกไปครับ ไปเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี นะครับนี่แหละครับ คุณถวิลแล้วสู่ พอสู่แล้วเรียบร้อย สู่กันจนฮอดศาลปกครองสูงสุด ศาลปกครองสูงสุด มีคำพิพากษาตัดสินว่าการที่นายกยิ่งลักษณ์พร้อมด้วยครม.โยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนสีออกจากตำแหน่งโดยไม่มีความผิดแต่ประการใดทั้งสิ้นนั้น ถือว่าเป็นการโยกย้ายที่ไม่เป็นธรรม ใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่ นะครับโดยไม่เป็นธรรมแก่ข้าราชการผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา268พี่น้องครับ นี่แหละครับเพราะศาลปกครองสูงสุดตัดสินมาอย่างสั้น คุณไพบูลย์นิติตะวันสว ก็เอาเรื่องนี้ไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญทันทีเลยว่านายกพร้อมด้วยครม.พี่น้องครับใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่กลั่นแกล้ง โยกย้าย นายถวิลเปลี่ยนสีโดยไม่เป็นธรรม เขารับเรื่องแล้ว มือนี้ พี่น้องครับมือนี้นายกยิ่งลักษณ์ ให้ทนาย ไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญไปยื่นคำชี้แจง นะครับไปยื่นคำชี้แจงประกอบคำให้การ ไปยื่นนะครับเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเรียกพยานมาทั้งหมด4คนให้มาชี้แจงนะครับมาชี้แจงคดีในวันที่6มือนี้นะครับ ชุนยิ่งลักษณ์ก็ไป ยื่นให้ทนายไปยื่น หนังสือพิมพ์เขาถามคุณยิ่งลักษณ์บอกว่าคุณยิ่งลักษณ์ นะครับคุณยิ่งลักษณ์ ถ้าศาลตัดสิน ให้คุณมีความผิด คุณจะทำอย่างไร เพิ่นว่าถ้าศาลตัดสินอย่างไร ดิฉันยินดีจะเสียสละ โอ้ยอีห่ามึงเอ่ย มันที่เสียสละจังได เขาตัดสินว่าเจ้าเหตุความผิดเจ้าต้องออกไป แม้นมึงบ่เสียสละมึงก็ต้องได้ไป สีมาอ้างยังคอยต้องเสียสละพี่น้องครับ ถ้าว่าสันดาศาลตัดสินเอา นักโทษติดคุกนักโทษต้องตอบว่าผมยินดีเสียสละไปติดคุกมันบ่แมน เจ้าต้องออกไปเพราะว่าเจ้าทำความผิด บ่แม่นต้องเสียสละ พี่น้องที่เคารพครับ และเขาถามว่าแล้วจะปฏิบัติตามหรือไม่ ต้องขอคิดดูก่อน โอ้ย จังว่าเขาเอิญอีข้วยตู่นะมันถือแล้วล่ะ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยบอกว่ามือนี้ เขาไปยืนกันแล้ววันที่6จะมีการไปชี้แจง ผมกราบเรียนกับพ่อแม่พี่น้องภาคอีสานเดี๋ยวนี้กำลังฟังอยู่ พี่น้องภาคอีสานที่เคารพครับ ถ้าตราบใดนั่งนายกปู ยังดำรงตำแหน่งอยู่นี่บ่ได้เงินหลอกเงินจำนำเขาบ่ได้ ฟังผมเบาในเด้อ พี่น้องครับ เป็นยังบ่ยังบ่ได้ อาทิตย์ที่แล้วกำนันสุเทพ พาพวกผมพาพี่น้องนี่ละ ไปท่อกส ไปหาเจ้าหน้าที่อยู่หันไปหาผู้บริหารธกส ไปถามว่าการจ่ายเงิน จำนำข้าวให้ชาวนานั้นยังเหลือเงินอยู่เท่าไหร่เวลานี้ เขาบอกจะต้องจ่ายเวลานี้อยู่ 90,000 ล้านบาทจะต้องหาเงินมา แล้วที่นี่ธกส.วางไหนธกส.พร้อมจะจ่ายเป็นแต่เพียงว่าให้รัฐบาลเอาเงินมาจะใช้เวลาไม่เกิน1 เดือน เงิน 90,000 บาทถึงชาวนาแน่นอน แล้วทีนี้รัฐบาลมีเงินไหมหรือยัง ไม่มีแม้แต่บาทเดียว พี่น้องชาวนาเอ้ย เพราะฉะนั้นมันบ่ได้หรอก เดี๋ยวนี้ พี่น้องภาคอีสาน พี่น้องที่เคารพครับ เดี๋ยวนี้เขากำลังส่งคน ไปตะเวนตามจังหวัดต่างๆโดยผ่านสสนั่นละ เขาสิไปเกณฑ์คนมาสนับสนุนนายกยิ่งลักษณ์ เรื่องศาลสิตัดสินนี่แหละครับ ในวันที่6สิเดินทางแต่วันที่5โดยออกตะเวนไปมือนี้เขาก็โทรศัพท์มาบอกผม อยู่จังหวัดอุบลราชธานีบ้านผมนั่นเขาให้หัวละ 2,000 หัวละ 2,000 มาแค่วันที่6มือเดียวแล้วก็กลับนี่ให้หัวละ 2,000 ไผมีรถปิกอัพให้คันละ 6,000 คันละ 6,000 บัตรอยู่โคราชนี่ผัดให้บ่ซ้ำนั่น โคราชนี่ให้หัวละ 600แสดงว่าถืออมอีกแล้ว 1,800โอ้โทษ 1,600นี่ถืออมอีกแล้ว 1,400นี่กับโคราชนี่ครับ อุบลบ้านผมได้ 2,000 อำนาจเจริญก็ได้ 2,000 ยโสธรก็ได้ 2,000 พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเลยอยากบอกว่าจังหวัดใดไทยนะถ้าหนึ่ง ถ้าน้อยก็ 2,000 อย่ามา สอง ถ้ามันตกลงให้ 2,000 แล้วต้องขอเงินก่อนเด้อ ถ้าบ่ได้เงินก่อนอย่าสิขึ้นรถมา พี่น้องครับ พอหยังบ่ พอขึ้นมานี่บ่มาสิให้พวกพี่น้องภาคอีสานนี่เท่าที่ทำได้รับรายงานบ่ท่านจังหวัดภาคอื่นบ่ท่านรายงานมา ให้มานี่ให้มายกมือซอยยิ่งลักษณ์ สิมายกมือซอยมันอยู่บ่ตั้งแต่เขามันจำนำเฮาเฮาจำนำมันมันก็ยังโกงเฮา ยังสิเอาอยู่บ่ ผมเคยบอกอยู่แล้ว ให้500 600ให้800นั่นบ่ มันตีค่าเฮาต่ำโพด เป็นยังไงว่าตีค่าต่ำ เดี๋ยวนี้พี่น้องหูบ่ ถ้ามันให้บ่ถึงพันนั่นแสดงว่ามันดูถูกเฮา เป็นยังไงว่าดูถูก เดี๋ยวนี้อยู่จังหวัดสกลนคร ขนาดหมายังตัวละ1,500แล้ว หมาตัวละ1,500อยู่สกลนคร บอกพี่น้องภาคอีสานด้วยครับด้วยครับ ครับเพราะฉะนั้นก็เลยกราบเรียนให้พ่อแม่พี่น้องทราบเอาละพี่น้องครับ ในเวลาเคารพธงชาติพอดีพอดี ยังมีอีกหลายเรื่องสีมาบอกใหม่สำหรับมือนี้ฝากไปถึงพี่น้องภาคอีสานครับอย่าลืมเด้ออย่าให้คาตัวเฮาถือกว่าหมาสกลนครเด้อครับขอบคุณและสวัสดีครับ